สวัสดีครับ สวัสดียามเช้าครับ วันนี้มา ยามปลาไหลครับหมายเดิมกับ คราวที่แล้วครับ มาแก้มือ ห <laughs> ลังจากงานระเบิดไป อยากดูตัวครับ อยากเห็นตัวเป็นยังไง มาดักไว้แค่4หลังครับ เหยื่อเป็นปลากระดีเหมือนเดิมครับพอดีดักกุ้งแล้วมัน เหยื่อมันมีแค่นี้ครับ มันไม่พอ เลยดักไว้4หลังครับ มาตามนู้นตามเชียวด้วยครับ นี่ครับหลังแรก ก็มาดูไอ้ที่ระเบิดก่อนเลยครับ ไม่รู้จะโดนไม่โดนนะ ข้องใจครับ งานระเบิด ไม่รู้จะเข็ดหรือยัง ถ้าเข็ดแล้วก็ต้องทิ้งระยะหน่อยครับ เดี๋ยววันนี้จะทำนาด้วยเลยไม่ค่อยวางครับ มาลุ้นไปครับ อ้าว โดนตัวครับ แต่ไม่ใหญ่เท่าไหร่ ที่เดิมครับนี่ ที่เดิมกว่าคราวที่แล้วครับ ที่ว่างานระเบิดครับ ก่อนนี้น่าจะมีอีกหลายตัวดูแล้ว นี่ครับคราวนี้งานไม่ระเบิดครับ งานอยู่ดี เอ๊ะเหมือนจะ2ตัวเรื่องไงครับ ตัวเล็กครับ เดี๋ยวไปลุ้นอีกที ที่บ้านครับ <laughs> ไม่ได้ก็แปลงมา เดี๋ยวไปเทดูอีกทีที่บ้านครับไปครับเหลืออีก3หลัง มาแล้วครับมาแล้ว ยังทำงานเหมือนเดิมครับเหยื่อก็ดี แถวนี้ก็ใช้เหยื่อหอยกันผมเลยต้องเปลี่ยนไม่เหมือนเขาครับถ้าเหยื่อหอยมาคงไม่ได้ครับ เพราะเขาเอาเหยื่อหอยมาลงกันหลายรอบแล้วครับไปครับ ครับนี่อันที่2ครับมีทั้งหมด4อัน อันนี้อันที่2นี่ครับหมายอันนี้เขาสูบน้ำจับปลาไปแล้วครับนี่ลอยตัวเงินตัวทองอะไรเดินให้ลื่นเลยครับเนี่ย เห็นหญ้ารกๆครับก็เลยแหวกๆยัดไปหญ้าหนาตึ๊บเลยครับ เขาน่าจะเอาไปไม่หมดนะครับเพราะมันจับยากอยู่เนี่ย หญ้ามันรกครับ หวังว่าจะมีตัวแล้วครับหวังว่าจะโดนครับ เสียบไปโล่งๆเลย มันรกๆเงี้ยมันน่ามีตัวครับ หวังว่าจะโดนหวังว่าจะโดน ยังไง สงสัยอันนี้จะแห้วมั้งครับ อันนี้ไม่น่าโดนครับ หญ้ามันปิดรกมาครับแหย่เข้าไปกว่าจะถึงกว่าจะนั่นแหวกไม่ได้แล้วครับเนี่ยหนาเตอะเลย ไม่เป็นไรครับ ไปลุ้น อีก2อันคู่ๆกันเลยครับติดถนนไม่รู้ยังอยู่เปล่า <laughs> พวกรักยามให้หรือเปล่าก็ไม่รู้ครับ ยามไปเพราะว่าเอากลับเราไปนะครับหมดเครื่องมือทำมาหากินอีก ไปครับ บางร้านก็ทำเองครับห่างๆเลย ไปครับ นี่ครับอยู่ติดถนนเลย <laughs> ผมก็เสี่ยงใส่ไว้เอามาแค่4หลังครับ เหยื่อมีแค่นี้ แหวกๆยัดไว้ครับหวังว่าจะโดน นี่ครับตรงนี้อันนึงใกล้ๆกันเลยครับหันไปคนละทางครับอันนี้หันไปงู้นอันนี้หันไปงี้ครับ มันโดนบ้างหน้าเห็นมันรกๆนะครับมีตัวก็น่าจะโดนนะไม่น่าพลาด มาครับ อยู่ด้วยกัน เอา ตัวนิดเดียวครับ ลูกมันครับ โอ้โหตัวขนาดนิ้วชี้ไอ้เล็กกว่านิ้วชี้มั้งนะ แต่ถือว่าหมานครับ แม่นไปไหนเนาะ เอาละอย่างน้อยก็ไม่แห้วแล้วครับ นะครับฝั่งนี้ นี่ไม่โดนครับ หมดแล้วครับสี่หลังเดี๋ยวไปดูผลงานรวมครับเดี๋ยวไปเทใส่กระแป๋งที่บ้านครับไปครับ อย่างน้อยก็ไม่แห้วแล้ววันนี้ไปผสมกับเมื่อวานถ้าเมื่อวานได้ตัวเดียว <laughs> ไม่พอกินครับ ครับมาถึงบ้านแล้วครับ มาลุ้นกันเลยตัวใหญ่ไหม ออกยากครับออกยากว้า โอ้นี่ครับ คู่เลย โหตายตัวนะครับเสียดาย ไอ้ดักตรงที่เดิมกับที่งาแตกครับ งาระเบิด พอได้กินอยู่ครับ ผสมเอาครับพอได้คั่ว ตัวขาวเลยครับ อีกอันน่าจะเป็นตัวเล็กครับเนี่ย เล็กจริงๆครับยังจิ๋วอะ ไม่เป็นไรครับ ได้มาแล้วก็ผสมกินครับ วันนี้4หลัง3แต้มครับ เมื่อวาน7หลังได้แต้มเดียวระเบิดไป1เนี่ยครับ ขออภัยครับเช้าแสงแดดไม่ค่อยมีมองไม่ค่อยเห็น ตัวเล็กน่าจะตัวถึงขีดบ้างไม่รู้นะครับไอตัวใหญ่เนี่ยประมาณ2ขีด3ขีดครับ รวมๆแล้วก็พอผัดนะครับ เนี่ยครับหากินบ้านๆครับ อันไหนพอประหยัดค่าใช้จ่าย ได้ข้าวก็หาไปก่อนครับ ช่วงนี้ลงนาเลยครับ <laughs> ไม่ค่อยว่างเท่าไหร่ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจติดตามชมคลิปไปนานๆนะครับอยู่ด้วยกันมานานๆครับขอบคุณมากครับ ครับสวยๆเลยขอบคุณครับ